ครับขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านเลยนะครับ แต่รายนี้แอดได้นำเหรียญอันเป็นมงคลนะมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญพระเทพวิทยาคมเถระ และขอบคุณ เอฟ ซี ทุกที่นะครับที่ request กันมาสอบถามกันมาว่า รีวิวให้ชมเหรียญหลวงพ่อนะครับ โดย อธิบายรายละเอียดให้ฟังด้วยนะครับ ต้องต้องขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ เดี๋ยว วันนี้ผมได้นำเอาเหรียญซึ่งจริงๆแล้วถ้าจะว่าเป็นเหรียญใหม่ ก็ว่าได้เหมือนกันนะครับ ถึงปีไม่ลึกนะครับ ปีนี้ปีห้าเจ็ด ออกปีห้าเจ็ด แต่ก็ยิ่งด้วยบารมีหลวงพ่อนะครับ การ ส่งสัญญาณ เอ ไอ อาจจะ ไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคของการนำเสนอเหรียญนะครับ เพราะว่า เหรียญหลวงพ่อนั้นมีความเข้มขลังอยู่แล้ว และเป็นที่นิยมมากๆ ถ้าจะบอกถึงว่า นิยมมากขนาดไหน ปัจจุบันเหรียญหลวงพ่อได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับ ผมต้องเรียน เอฟ ซี ว่าเป็น <coughs> ลำดับ ต้นต้นแห่งความนิยมในช่องของเราทุกรายการนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ ซึ่งเป็นเหรียญสำคัญนะครับเป็นเหรียญออกปีห้าเจ็ด มีส่วนประกอบที่สำคัญครับ เอฟ ซี สังเกตดูนะครับ ตรง รอบๆของเหรียญนั้นนะครับจะมีปีกเหรียญตรงนี้เรียกว่าปีกเหรียญนะเป็นแบบนี้เป็นแบบไม่ตัดปีกนะครับ เป็นพิมพ์กรรมการนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับตอนนี้นะครับ มีโค้ดหมายเลขเก้าตอกนะครับรอบๆเหรียญนะครับด้านบนตัวห่วงก็มีโค้ดสำคัญตอกอยู่ ตัวด้านบนนั้นไม่เปิดห่วงนะครับไม่เจาะทะลุห่วงตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็มียันดวงหลวงพ่อประทับอยู่แล้วก็มีอักขระยันโดยรอบ เหรียญนี้เป็นเหรียญเอ่อเรียกว่าเหรียญเสมาพระป่า ปีห้าเจ็ดซึ่งเหรียญประทับนั่งสมาธิหลวงพ่ออย่างนี้นะครับเป็นเหรียญที่ ก็ได้รับความนิยมมากๆเช่นเดียวกันในปัจจุบันนะครับแม้ว่าจะออกปีไม่ลึกแต่ทันหลวงพ่อนะครับ และเหรียญนี้มีโค้ดสำคัญนะครับโค้ดหมายเลขลำดับแปดมีซองบรรจุอย่างนี้เลยนะครับ มีซองใส่นะครับ ชัดเจนมากๆนะครับผมผมได้เก็บไว้นะครับไม่ได้ เอ่อ เอาซองบรรจุทิ้งแต่อย่างใดนะครับ อันนี้ลำดับแปดนะครับลำดับแปดเขียนด้านล่างโค้ดว่ากรรมการนะครับพิมพ์กรรมการ พิเศษแปดกรรมการนะครับ พิเศษแปดกรรมการนะครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ พิเศษคำนี้คำว่าพิเศษนะครับเดี๋ยวนะ พิเศษนะครับพิเศษกรรมการนะครับ มีจุดสำคัญหลายจุดมากๆนะครับนี่คำว่าพิเศษนี่ลำดับแปดนี่กรรมการ แต่โค้ดสำคัญอีกจุดนะครับอยู่ตรงสังคติหลวงพ่อนะครับ มีโค้ดด้านบนสังคติด้านไอ้ ด้านบนนะครับเขียนว่าบพบผนะครับบุไผ่วัดบุไผ่นะครับวบผนะครับวด้านล่างครับบผ วัดบุไผ่บ้านไร่สองวังน้ำเขียวนครราชสีมา ส่วนโค้ดด้านล่างนั้นเป็นโค้ดยันนะนะครับใต้ลงมาเป็นยันนะนะครับ เอฟ ซี เห็นนะครับ แล้วก็โค้ด อ่าเดี๋ยวนะ โค้ดสำคัญนะครับโค้ดสำคัญอีกสองจุด นะครับ ที่จะเป็นบ โค้ดสำคัญนะครับเดี๋ยว ผมลองตะแคงเหรียญดูนะพลิกเหรียญดู โค้ดสำคัญสองจุดนะครับ เดี๋ยว เอ่อ ตรงด้านนี้นะครับหนึ่งจุดแล้วก็ด้านขวาหนึ่งจุดนะครับ โค้ดสำคัญซ้ายขวานะครับเอ่อแล้วก็มีโค้ดเก้ารอบอันนี้ไม่ตัดปีกเรียกว่าพิมพ์กรรมการไม่ตัดปีกนะครับเสมา เอ่อเสมาพระป่าปีห้าเจ็ดพิมพ์กรรมการไม่ตัดปีกพลิกไปด้านหลังนะครับพลิกไปด้านหลัง ขอนะครับพบกับ เอฟ ซี ในไลฟ์สดแบบนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะทำคลิปวิดีโอเพิ่มขึ้นนะครับในช่อง เพื่ออธิบาย เอฟ ซี ฟังขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมแม้ว่า เอ ไอ จะยิงไม่ปกติ แต่ว่า เอฟ ซี ก็มารับชมด้านหลังมียันดวงนะครับเป็นยันประจำหลวงพ่อนะครับประทับอยู่นะครับ ยันหลวงพ่อนะครับไม่ใช่ยันมีนะครับยันหลวงพ่อคือยันดวงนะครับแล้วก็ประทับยันด้านข้างอีก สามอักขระนะครับและจารึกข้อความนะครับจารึกข้อความผ้าป่าสองห้าห้าเจ็ดคณะศิษย์ วัดแจ้งนอกสร้างถวายวัดภูไผ่วัดไร่สอง หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับวัดภูไผ่นี่อยู่วังน้ำเขียวนครราชสีมานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์ของอย่างนี้เดี๋ยวผมจะปิด stream แล้วก็เป็นวิดีโอในช่องนะครับฝากเข้าไปรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ